เอาละครับทุกคนวันนี้ผมมายืมครัวที่ Noble Create เอกมัย-รามอินทรานะครับเราจะมากิน breakfast มื้อเช้าแบบเบาๆกันซะหน่อย เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟที่โต๊ะจะได้กินพร้อมพี่ไทย ไปตามไป มื้อเช้าเบาๆพี่มากินกันเดี๋ยวก่อนที่เราจะมากินกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาสวัสดีคนดูกันหน่อยไหมพี่
ใช่คุณผู้ชมนะตอนนี้เราอยู่กันที่ Noble Create เอกมัย-รามอินทรานะฮะซึ่งเป็นคอนโด High Rise ที่มีหลายอย่างน่าสนใจมาก
ใช่ครับผมมันเป็นคอนโดที่เราจะมารีวิวลองอยู่วันนี้นั่นเองใช่
นะ ใช่ถูกต้อง
ซึ่งห้องที่เราอยู่วันนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องแบบ
ครับผม
one bedroom plus พี่ขนาด 39.5
ครับผมซึ่งห้องเขาเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะฮะมีตั้งแต่ one bedroom มาจนถึง
ใช่ครับ
combine นะฮะที่แบบว่ารองรับทุกการอยู่อาศัยเลยนะฮะทุกรูปแบบครอบครัวด้วย
ใช่ครับ สำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยเหมาะมากที่นี่ใช่ครับผม
ใช่ นะฮะแล้วก็ยังมี facility ที่น่าสนใจแล้วโอ้โห สวนตรงกลางใจกลางคอนโดนี่นะไฮไลท์เลยนะ
เป็นไฮไลท์เขาเลยพี่ ใช่เป็นไฮไลท์เลย
น่าสนใจมากเลยนะโอ้โหเยอะแยะมากมาย
น่าสนใจมาก อ่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปไหนกันเนี่ย
ครับ
<laughs> เรามากินเติมพลังกันก่อนดีกว่าพี่
เอาได้
มาเราจะได้มีแรงรีวิวให้คุณผู้ชมเนี่ยเขารู้กันว่าที่นี่มันสุดยอดแค่ไหน
โอเค งั้นเดี๋ยวพวกเราทานข้าวแป๊บเดียวครับรอแป๊บเดียวเท่านั้นแล้วเดี๋ยวพาไปชมเลยนะ
ใช่ครับ อ่ะ
โอเคมาเริ่มลงมือลุย
โอเคครับ
จึ๊บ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 โอ้โหกินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะฮะเมื่อหนังท้องตึง
พลังงานมันก็มาพี่
โอเคครับถูกต้องฮะนี่คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่
ใช่
Noble Create เอกมัย-รามอินทรานั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นคอนโด
ใช่ครับ
High Rise ที่มีห้องหลายแบบนะครับมีหลาย type เลยแล้วก็เหมาะกับทุกคนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่เด็กเด็กจะมาซื้อเหรอ
เยอะมากครับ เฮ้ยเขาแบบมากับพ่อแม่ไง
ครอบครัวอะไรอย่างนี้
มาอยู่กับครอบครัวครับ
<laughs> นะฮะ ทุก generation นะฮะแล้วก็รองรับการอาศัยทุกรูปแบบเลยด้วยนะครับผมวันนี้เราจะพามาดู
ใช่ครับผม ใช่เลยครับ ห้องแบบ one bedroom plus นั่นเอง
ครับผมนะฮะ
ซึ่งมีขนาด
39.5 ตารางเมตรนั่นเองนะครับผมซึ่งน่าสนใจมากเนาะ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
ในห้องเนี่ยฟังก์ชันครบครันนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะไปเลยไหม
ไปเลย
ไปดูเลยครับเริ่มกันอันแรกเลยนะฮะ
ใช่ครับก็คือ
นั่นก็คือประตูทางเข้านั่นเอง
ตัวโครงการเนี่ยเขาจะให้มาเป็นแบบนี้เลยครับเป็น digital door lock 3ระบบด้วยกันพี่
ครับ 3ระบบ
ใช่
ระบบแรก
ก็คือคีย์การ์ดแน่นอน
ระบบที่ 2ระบบที่ 3อ๋อ
ลายนิ้วมือ กุญแจ เป็นแบบกลัวแบบแบตเตอรี่หมดอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ฉุกเฉินกุญแจอนาล็อกก็ยังใช้ได้อยู่เอ้ยมาเป็นไง
ฉุกเฉิน ได้แน่นอน อ๋อห้องเขาจริงๆห้องเขาจริงๆนะตามเข้ามาเลยตามมาเลย
ห้องผมเองห้องผมเอง มา
โอ้โห น่าสนใจไม่เบาเลยนะเนี่ยพื้นที่เขาเชื่อมต่อกันลื่นไหลมากเลยเนาะ
<laughs> ครบทุกอย่างเลย
น่าสนใจมากครบครันเลย
มาก เออแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราไปดูห้องครัวกันก่อนพี่
ห้องครัวก่อนคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผม
ขอนำเสนอเลยนะฮะต้องบอกว่าห้องครัวของเขาเนี่ยเป็นแบบ full function
ให้มาทุกอย่างจริงๆพี่
ให้ทุกอย่างคือเข้ามาเราไม่ต้องมาทำอะไรเลยนะ
คือพร้อมใช้งาน
มาทำกับข้าวได้เลยทันที
ใช่
ถูกไหม
ก็คือเขาให้มาตั้งแต่เคาน์เตอร์ครัว
เคาน์เตอร์ครัวนะเคาน์เตอร์ครัวนี่เป็นหินสังเคราะห์เนาะ
ใช่ครับสีขาว
แข็งแรงทนทาน
สวยงาม
ครับ
แล้วตู้ built-in นี่
ตู้ built-in ก็ built-in มาให้ด้วยนะ
ใช่ครับผม
แล้วไม่ต้องมาทำเองเลย
เท่านั้นไม่พอ
ครับ
นี่เตาไฟฟ้า2หัวก็ให้มา hood ดูดควันก็ให้มา
ซิงค์น้ำหลุมเดียวเนี่ยให้มาไหม
ให้มา
โอ้ให้มาครบเลย
ก็คือพร้อมใช้งานพี่ตรงชั้นนี้จริงๆก็คือ built-in มาให้ก็คือเราซื้อไมโครเวฟมาติดตั้งได้เลย
ได้เลย
ใช่
นะฮะแล้วก็มีตู้เก็บตู้เย็นด้วยเป็นช่องใส่ตู้เย็น 10 คิวประมาณนี้
ใช่ ใช่ก็คือทำช่องไว้ให้มาเรียบร้อย
เฮ้ยข้างบนเนี่ย
ตู้เก็บของเหมือนกัน
โอ้เยอะมาก
เยอะจริงๆฝั่งนั้นเท่านั้นไม่พอฝั่งนี้ก็มีอีกพี่นี่ฝั่งนี้ก็ตู้เก็บของนี่ นี่ชั้นล่างเนี่ยก็เป็นที่วางรองเท้าอะไรอย่างนี้ ข้างบนก็เป็นพวกเก็บของเล็กๆน้อย
อะไรเงี้ยอาหารแห้งอะไรว่าไปนะเฮ้ยคือเขาก็ออกแบบได้แบบว่าเนียนตาไปเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็แบบเป็นตู้ฝังเข้าไปในกำแพงอะไรอย่างงี้มันทำให้แบบว่าไม่มีความรู้สึกแบบขัดใจอ่ะเวลา กวาดสายตาไปมันก็เรียบเนียนไปหมด
มันดูแบบใช้พื้นที่ได้เต็มที่พี่เต็มประสิทธิภาพ
โอ้อย่างนี้นะคนชอบทำครัวคุณผู้ชมนะผมว่าอาหารหนักอาหารเบายังไงได้หมดเลยนะ
ได้พี่โหแล้วพื้นข้างหลังเนี่ยตรง backsplash เนี่ยพี่โหถ้าเป็นห้องจริงเนี่ยเขาจะกรุเป็นกระจกเงามาให้ด้วยพี่ ซึ่งเวลาเราทำอาหารนะมันจะมีแบบเศษอาหารไปพวกน้ำมันอะไรเงี้ย
คราบน้ำมันกระเด็นอะไรอย่างนี้คราบผักชีติดเข้าไป
ใช่
แกะไม่ออก
จกมากินได้
ไอ้โหคุณโหน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
ผมรู้พี่ก็ทำ
แต่ว่ามันก็จะทำความสะอาดง่ายอะไรอย่างนี้นะฮะก็ดีมากโอ้โหครบคือบางทีการแบบว่ามาอยู่คอนโดอ่ะ
ใช่ครับ
ยากสุดๆก็คือการทำครัว
จริงพี่คือถ้าสมมติครัวไม่พร้อมอ่ะ มันไม่เหนื่อยตอนทำหรอกมันเหนื่อยตอนทำความสะอาดพี่
ถูกต้องใช่นะแต่อันนี้คือพร้อมแล้วนะฮะ full function สามารถเข้าแล้วก็เข้าอยู่แล้วก็ทำครัวได้เลย
ใช่พวกพื้นวัสดุปิดก็เป็นเมลามีนลายสีขาวลายไม้อะไรแบบเนี้ยมันให้ feel อบอุ่นนะพี่
นี่ hood ดูดควันให้มาด้วยไหม
ให้มาด้วยอยู่แล้วพี่เนี่ย
สุดยอด
ก็คือที่เราพูดไม่เกินจริงพร้อมใช้งานจริงๆ
แล้วสำหรับคนที่แบบว่าชอบทำอาหารนะฮะโดยเฉพาะอาหารไทยหนักๆนี้นะมันก็จะมีเรื่องกลิ่นเรื่องควันเยอะ
เมนูยอดฮิตเลยพี่ผัดกะเพราเงี้ย
แน่นอนผัดไปแสบตาไป
<laughs> บางทีเราอาจจะกังวลว่าเฮ้ย hood ดูดควันอาจจะไม่พอ
ครับ
เรามาทำเป็น partition เป็นกระจกกั้นอย่างนี้ก็ได้
เป็นบานเลื่อนกั้นก็ได้นะครับผมก็จะได้ลดปัญหาเรื่องกลิ่นแล้วก็ควันไปด้วยนะที่จะแบบว่าไหลเข้าไปตามห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นอะไรอย่างนั้น
คนที่ชอบทำอาหารจริงจังไม่ต้องกลัวเลย
ไม่ต้องกลัวเลยตรงนี้สามารถ built-in ได้เลยเต็มที่
ถัดมาพี่มาดูห้องน้ำดีกว่ามาอยู่ฝั่งนี้เลยตรงข้ามกับครัว
ครับนี่
เข้ามาดูข้างใน คืออ่ะแน่นอนที่นี่เขาให้เป็น shower box มาพี่ กั้นโซนแห้งโซนเปียกด้วยกระจก temper แบบนี้เลย แต่ที่ผมอยากพูดไม่ใช่นี่
อะไรครับ
rain shower แบบนี้พี่
โอ้ทำไมฮะทำไมคุณชอบ rain shower เขาให้มาก่อนเหรอถามจริง
เขาให้มา
อ๋อเหรอให้มาแบบ
ใช่
อย่างนี้เลยเหรอ
แบบนี้เลย
โอ้
ผมเป็นคนชอบแบบนี้ด้วยแล้วก็อาบน้ำมา อุ่นตัวแบบนี้ สบายไม่ออกแล้วอยู่ในนี้ทั้งวัน
เจอแล้วฮะคนที่ทำเพื่อนช้า ไอ้พวกที่อยู่ในห้องน้ำนานๆเล่น MV ฝนตกร้องไห้อกหักอย่างเงี้ย
โอ้ยแบบโอ้ได้ feel มากผมชอบมากสบายจริงพี่
เออจริงๆนะฮะกระจก temper นี่ดีด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
กันน้ำกระเด็นได้ดีมาก
ชัดเจนเลย
ถูกต้องครับ
แยกโซนแห้งโซนเปียกส่วนด้านล่างเนี่ยตรงเครื่องซักผ้าจริงๆเขาก็จะเดินพวกท่อระบบท่อน้ำมาให้เรียบร้อยเลย
มันดีนะ การมีเครื่องซักผ้าอยู่ในบ้านเนาะเพราะว่าคือเราไม่ต้องไปไว้ตรงระเบียงอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีปัญหาเรื่องแบบโดนแดดการดูแลรักษามันก็จะแบบยากขึ้นมาหน่อย
ใช่ ใช่ เราก็มีของตัวเองเราก็ไม่ต้องไปใช้ส่วนกลางก็ได้ใช่
ครับ
บางทีมันเราต้องยกไปอย่างเงี้ยบางทีแบบเฮ้ยผ้าเยอะก็อาจจะลำบากมีอยู่ในห้องน้ำแบบนี้ก็สบายไปเลย
สะดวกดี
ใช่
นะครับมาถึงเรื่องของสุขภัณฑ์กันบ้าง
ที่นี่เขาใช้ของ COTTO เลยพี่
เยี่ยมเลย
มาตรฐานแน่นอน
แน่นอน
คุณภาพดี
ครับอ้าวอันนี้คือห้องเอ้ยไม่ใช่ห้องคือตู้เก็บ
เอ้ยตรงนี้ก็ยังมีตู้เก็บของอยู่เหมือนกันพี่แล้วตรงนี้ก็เป็นพวกผ้าเช็ดตัวพวกผ้าขนหนูอะไรแบบนี้ก็ได้
ของ spare ต่างๆเนาะก็ได้โอ้ดีจังเลยที่เก็บเยอะมากเลย
ได้หมด ใช่
ที่พามาดูแบบว่าแค่ห้องครัวกับห้องน้ำ
ที่เก็บของ
เก็บเต็มเลย
จริง
โอ้ดีมากคุณผู้ชมฮะ
แล้วพวกนี้คือเขา built-in มาให้หมดเลยนะพี่
เออเนี่ยแหละสำคัญตรงนี้
ใช่ผมชอบ
ถ้ามาบิวเองเนี่ยจะเหนื่อยหน่อย
อืม
เออแต่นี่จัดให้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่าครับ
ครับ
ไปมาเรามาดูโซน living and dining area ต่อดีกว่าพี่ไทย
ได้เลยครับผมนี่การเดินใช้ชีวิตในคอนโดนี่แบบลื่นไหลมากเลยนะ
smooth มากพี่
smooth มากนะก็เหมือนว่าเราทำอาหารตรงนี้ใช่ไหมฮะตรงห้องครัว
ใช่ ใช่ครับ
เราเสร็จปุ๊บเราจัดจานอะไรเสร็จปุ๊บก็มาวางตรงนี้เลย
ได้เลย กินไปดูซีรีส์ไปก็ได้ดูทีวีไปแบบนี้เลยพี่
ถูกต้อง
ใช่
ก็ลื่นไหลดีนะ
ใช่เพราะที่เนี่ยเขาออกแบบมาเป็นแบบคอนโดหน้ากว้างพี่
นะฮะ ครับ
ซึ่งมันทำให้แบบพื้นที่การใช้สอยเนี่ยมันเลยทำให้เชื่อมต่อกันได้
แล้วก็ยังมีวิวที่แบบว่ากว้างๆด้วย
ใช่นี่ตรงนี้เลยพี่
แบบนี้เลยเหรอให้อย่างนี้เลยนะ
ก็คือที่นี่เนี่ยเขาพิเศษตรงที่การออกแบบ facade ด้วยพี่คือจะออกแบบมาสามแบบก็คือ random oblique แล้วก็
ครับผม
grid ซึ่งการออกแบบ facade แบบนี้เนี่ยมันให้ข้อดีตรงที่มันไม่มีการบล็อกวิวกัน
ครับ การบล็อกวิวที่พูดถึงก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะทำกำแพงมาถึงจุดทางประตู
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เปิดประตูออกไปรับวิว
อืม
ใช่ไหมแต่การไม่บล็อกวิวก็คือว่า
เราสามารถมองเห็นได้เต็มที่ด้วยกระจกบานใหญ่แบบนี้เลย
อย่างนี้เลย ทั้งหมดเลย
ซึ่งกระจกบานใหญ่เนี่ยมันตั้งแต่มุมทานอาหารเลยนะพี่
ครับ
มาจนถึงมุมนั่งเล่นแบบนี้เลย
โอ้ยาวไปเลย
ใช่ มันจะทำให้ได้รับแสงธรรมชาติแบบเนี้ยพี่ เออแล้ว
ทั้งวันด้วยนะ
ทั้งวันแล้วมันไม่ช็อต feel มันไม่แบบเฮ้ยอยู่ดีๆก็มืดอะไรแบบนี้ไม่มี เนี่ย
ก็จริง
กินข้าวเสร็จเออสบายจังก็มานั่งดูหนังดูซีรีส์แบบนี้
โอ้ย into มากเลยนะคุณนะ
เอ้
จริงๆนะ
ชอบมากชอบมาก
แล้วก็ข้อดีที่ไทยชอบอย่างหนึ่งนะก็คือว่าตรงเนี้ยเป็นประตูเปิดใช่ไหมสมมติว่าเราจะไม่เปิดแอร์ตอนกลางวันเนี่ยแล้วก็เปิดรับลมไปเลย
ใช่ครับ ใช่ตรงนี้
เปิดเปิดทันทีเปิดทันทีไม่คุณจะไปล็อกทำไมล่ะ
เฮ้ย มันเปิดอยู่แล้วมันเปิดอยู่แล้ว
นี่ห้องคุณหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยคนเราก็พากันได้มา
เสร็จแล้วไม่พอนะยังมีบานกระทุ้งตรงนี้ด้วย
ใช่ครับผม
นี่บานกระทุ้งนี้
เนี่ย
แล้วก็เปิดม่านมาให้สุดนี่กระทุ้งโอ้บานมันเริ่มเลยเพิ่งเห็น
จริงก็คือลมผ่านสบาย
flow เลยเนาะ
ใช่พี่ก็คือตอนกลางวันก็คือไม่ต้องเปิดแอร์
ใช่
เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนเล็กๆก็ได้พี่เอาไว้แบบพักผ่อนสายตาอะไรแบบนี้
ครับ คือตรงระเบียงเนี่ยเจ๋งอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาทำยื่นออกไป
ใช่
จากตัวห้องใช่ไหม
ปกติคือตรงเนี้ยมันจะถูกตัดเป็นระเบียงใช่ไหมแต่พอการที่เขายื่นออกไปแบบนี้มันทำให้พื้นที่ห้องเนี่ยยังคงกว้างอยู่ใช้งานได้เต็มที่
ก็คือเราก็ take view ได้แบบ180ตรงนี้เลยถูกไหม
ใช่แล้วก็ยังได้พื้นที่ใช้งานอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ
เขาคิดว่าดี
ธรรมดา
ใช่
สุดยอดมาก
แล้วคือที่นี่พี่ก็คือเราคุยกันเรื่องการออกแบบดีไซน์อะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่โครงการเนี่ยเขาให้มาแบบ full function พี่ ตรงนี้เขาให้เฟอร์นิเจอร์มาด้วย
โอ้ไม่แพ้ห้องครัวไม่แพ้ห้องน้ำเลย
ไม่แพ้เลยก็คือพร้อมใช้งานจริงๆ พร้อมใช้งานเนี่ยพร้อมแล้วก็คือห้องครัวห้องนั่งเล่นห้องกินข้าว
อย่างนี้เข้าอยู่เลยนะ
<laughs> ก็คือซื้อปุ๊บถือกระเป๋ามาใบเดียวเสื้อผ้าเข้าอยู่
เข้าอยู่ได้เลยเนาะ
ใช่
นี่กำลังดูอยู่ฮะว่าแบบให้อะไรมาบ้าง
ให้มาเยอะมาก
โอ้โห
จริงเนี่ย
เยอะจริงเอ้าเตียงก็ได้
แต่เดี๋ยวเตียงเดี๋ยวเราค่อยไปดูพี่
อ๋อเดี๋ยวให้ดูเตียงนะ
เรามาดูห้องอเนกประสงค์กันก่อนดีกว่า
โอ้นี่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคุณผู้ชมครับห้องอเนกประสงค์
มาอยู่ข้างๆนี่ใช่
เฮ้ยพูดถึงห้องอเนกประสงค์นี่ก็กว้างเหมือนกันนะ
ใหญ่อยู่ไม่แพ้
ใหญ่อยู่นะ
พี่
นี่ก็ทำเป็นห้องนอนเป็นไอเดียให้คุณผู้ชมเห็นนะห้องนอนเด็กด้วย
ใช่ครับ รองรับการใช้ชีวิตแบบครอบครัวในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
เนาะผู้เห็นแล้วอยากกลับไปเป็นเด็กจังเลย
เฮ้ยตอนนี้เราก็ยังเด็กอยู่พี่
เด็กๆเคยฝันนะเคยฝันว่าแบบอยากจะได้เตียง2ชั้นแบบเนี้ย
เอ้ยจริงพี่ผมก็เหมือนกันมันจะดูสนุกอ่ะมันดูสนุก
เป็นทุกบ้านเลยอ่ะ
เฮ้ยผมก็เป็นครับแต่ว่าพอโตมาแล้วก็ <laughs> เตียงชั้นเดียวดีกว่า
แม่ให้บินเบียดกับน้องนอนเลย <laughs> แต่ไอเนี้ยก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเนี่ยคือถึงเขาจะบิ้วมาเป็นเตียง2ชั้นให้ดูแบบนี้ใช่ไหม
ระวังลื่น
เฮ้ยไม่เป็นไรแข็งแรงเขาแข็งแรงพี่ก็คือเนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
ระยะตรงนี้ก็ไม่อึดอัดเลยนะ
ครับ
เนี่ยก็ยังแบบเฮ้ยเพราะว่า floor to ceiling เขาอะ 2.6 เมตรเลย
ใช่ก็จริงก็จริงนี่ขนาดคุณโตแล้วนะถ้าเป็นเด็กๆก็คงจะแบบว่าสบายเลยแหละเนาะ
ใช่ ผมยังไม่แก่นะผมเป็นแค่เด็กโต
คุณเด็กโตเหรอ
ผมเป็นแค่เด็กโตนะทุกคน
ไม่พูดต่อแล้วเรื่องนี้ <laughs> แล้วก็พูดถึงเรื่องของแสงธรรมชาติคุณผู้ชมฮะหน้าต่างบานใหญ่เบอร์เริ่มทางนู้นนะฮะแล้วก็ยังมีบานกระทุ้ง
<laughs> ใช่ครับ
รับลมธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันด้วยโอ้ดีแท้
บ้านใหญ่จริงขนาดผมอยู่ข้างบนผมยังเห็นเลย
ใช่ใช่
ใช่
ชอบมากเลยนะฮะแล้วก็พูดถึงอย่างห้องนอนนี้นะฮะนี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้า
ใช่ก็คือมีพื้นที่ built-in เป็นตู้เสื้อผ้ามาให้ด้วย
ถูกต้องครับผมแล้วก็ยังมีมุมอ่านหนังสือถ้าสมมติอยู่คนเดียว แล้วแบบนี่ไม่ใช่ห้องนอน
ครับผม
จะทำห้องอะไร
แน่นอนมันต้องเป็นห้องทำงาน
ห้องทำงานเหรอคุณมีงานให้ทำเลยเหรอ
ใช่ เฮ้ย อย่าไปบอกใครเขาว่าผมตกงาน <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นคือ
อ๋ออ๋อ
ผมมาเคยได้ยินมาว่าเขาบอกว่าถ้าแบ่งโซนทำงานกับโซนพักผ่อนออกจากกันเนี่ยมันจะทำให้พวกโรคนอนไม่หลับโรคแบบเครียดอะไรแบบนี้หายไปได้ด้วยนะ
ว่า อ่า อ๋อเหรอนี่ความรู้ใหม่นะเนี่ย
เออ ใช่ เอ้ยผมเคยได้ยินมาไม่รู้จริงเปล่า <laughs> เออแบบเขาพูดมา
อ๋อจริงเหรอแววแววเนี่ยเอาแยะ อ่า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 
อย่างเงี้ยแต่ พูดถึงห้องนอนแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันดีกว่าว่ามันจะแตกต่างจากห้องนี้ยังไงบ้าง
ได้เลย โอเคได้ที่จริงเรามีไอเดียในหัวเยอะมากเลยนะไม่ถามเลยนะว่าแบบว่าพี่ไทยล่ะพี่ไทยจะเอาห้องอะไรบ้างเฮ้ยถ้าหมูจะทำห้องนี้มีไหมเอาไม่เอา
อ่ะ ใช่ ตัดบทไงตัดบท
หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าสิ่งสำคัญในสิ่งที่ไม่สำคัญ นั่นก็คือการนอน การนอนนี่สำคัญแต่บางคนบอกว่าไม่สำคัญแต่ที่แท้จริงแล้วอย่างที่คุณบอกเมื่อกี้
ว่า
ถ้าสมมุติว่านอนได้มีประสิทธิภาพมันก็จะทำงานดีเหมือนกัน
ครับผม ใช่มันจะดีทุกอย่างเลยพี่ชีวิตดีทำงานดี
ใช่ อย่างที่บอกนะฮะว่าห้องนอนเนี่ยแยกกันนะฮะกับห้องอเนกประสงค์ตรงนั้น
ใช่ครับ อืม
นะฮะเพื่อแบบถ้าสมมุติว่าอยู่หลายคนเสียงก็จะได้ไม่รบกวนกันเวลานอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ห้องนู้นถ้าเป็นห้องเสียงดังอะไรเงี้ยห้องนี้ก็จะไม่รบกวนแปลนเขาว่างมาดีไงพี่เขาแยกห้องกันอย่างชัดเจน
ครับ สุดยอดมากเลยตรงนี้นะฮะแล้วก็ยังมีหน้าต่างบานใหญ่ที่รับแสงธรรมชาติได้
ใช่ครับ อืม นี่เลย
สุดยอดมากเลยอันนี้ชอบจริงๆครับ
เฮ้ย แล้วคือจุดเด่นของเขาคือห้องนี้ก็มีระเบียงส่วนตัวพี่
อ๋อ
ใช่ เนี่ยแบบเฮ้ยอยากเปิดรับวิวเปิดรับแสงเปิดรับลมทำได้หมดเลย
โอ้ยอย่างนี้แบบสมมติว่ากำลังจะนอนแล้วนอนไม่หลับอ่ะอย่างคุณอย่างเงี้ยนอนไม่หลับผู้หญิงทิ้งบ่อยๆอย่างเงี้ยอกหักก็เดินออกไประเบียงแล้วก็แบบไปเศร้าๆเทควิวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม <laughs> การกระทำอะใช่แต่ว่าไอ้โดนผู้หญิงที่ <laughs> มันไม่จริงไม่จริงนะอย่าอำผมไม่ใช่อย่าอำผม
โอเคแล้วก็ยังมีพื้นที่รอบๆเตียงนี้อีกพอสมควรเลยนะฮะที่แบบว่าให้เราได้ใช้ชีวิตเนาะ
ใช่ครับ อืม
ตรงนี้
จริงๆเขาไม่ให้มา
ไม่ได้ให้มานะก็คือถ้าสมมติอยากได้พื้นที่เพิ่มมาจากที่เห็นตรงนี้ก็คือไม่ต้องบิวก็ได้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่า อืม ใช่แต่ว่าถ้าอยากได้เป็นแบบชั้นวางทีวีอะไรแบบนี้ก็บิวแบบตามที่เขา guideline มาให้แบบนี้ก็ได้
อ๋อ
ใช่
ก็ดีนะก็ได้แบบว่าชั้นวางของอะไรด้วยนิดนึงเนาะ
อืม ใช่เลยอย่างเตียงนี้จริงๆก็เป็นขนาด5ฟุตนะพี่ก็คือจริงๆเขาให้มาเขาจะให้เป็นฐานเตียงมาเลย
อ่าครับ ครับ
แล้วเราก็ไปเลือกฟูกตามที่เราต้องการมาใครชอบแบบไหนแข็งนุ่มอะไรเงี้ยแล้วแต่ตามสไตล์เลย
ได้เลย ครับ ตู้เสื้อผ้า
อืม บิวอินให้มาอันนี้ให้มา
บิวให้มาด้วย
ให้มา
โอ้โหเยี่ยมเลย
อะไรที่แบบเก็บของได้เยอะๆสวยๆ cozy cozy ที่เนี้ยคิดไว้ก่อนเลยเขาให้มา
นี่และไอ้นี่ที่เท้าแขนเมื่อกี้
อืม ให้มา
ให้มานี่เป็นโต๊ะ
ใช่ เครื่องแป้งเครื่อง
เครื่องแป้งนะ
พวกแบบแต่งหน้าเครื่องสำอางสำหรับคุณผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยอืม
นี่ก็ให้มาเหมือนกัน
ใช่เก้าอี้ที่พี่นั่งจริงๆเขาก็ให้มานะ
ให้มาเหรอ
ใช่ก็คือเขาจะให้เป็นเก้าอี้สตูมา
เนี่ยนะ เอาไปเก้าอี้โอ้ก็ดีอันนี้ก็ดี
ใช่ก็คือพร้อมใช้งานเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า
เออ
<laughs> เรียกได้ว่าทุกห้องเนี่ยพร้อมใช้งานหมด
คุณเข้ามาที่นี่คุณก็แค่ซื้อเตียงนุ่มๆมาตัวหนึ่ง
อืม อืม อืมใช่แล้วก็ถือกระเป๋า
ซื้อมาหลังหนึ่งจบเลย
อืมพร้อมแบบถือกระเป๋ามาใส่เสื้อผ้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อย พร้อมอยู่
เฮ้ยไม่ธรรมดาเลยนะ
จริงๆเขาพร้อมจริงเขา create เขาออกแบบมาเรียบร้อย
เออสุดยอดมากเลย
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะนอกจากห้องที่ว่าแบบเจ๋งๆแล้วนะ
ครับ
ส่วนกลางเขาก็เจ๋งเหมือนกันเนาะ
ใช่ ก็คือเขามีทั้งแบบพื้นที่สีเขียวกว่า5ไร่เลยนะพี่
เห็นว่ามีพื้นที่ชมนกด้วย
มีหอดูนก หอชมนก
โอ้โหอย่างเจ๋งเลย
เยอะมากแบบตอนผมเห็นตอนแรกนะโอ้โห40กว่าอย่างอะพี่
ไม่พูดมาก
ใช่
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมเลยดีกว่า
ใช่ครับ
อันนี้จริงผมก็ยังไม่เห็นนะนี่เขาแอบดูมาก่อน
รายละเอียดอะบอกแล้วผมมาลองอยู่ไงพี่ เป๊ะทุกอย่าง
น่าสนใจมากเลยนะแต่ก่อนจะไปกัน
<laughs> ครับผม
ถามก่อนแอร์ได้ไหม
ได้ที่นี่ให้มา2ตัวพี่
ได้เหมือนกัน อ๋อโอเค
ก็คือให้มาห้องนี้กับห้องนั่งเล่นนั่นเอง <laughs> อาจจะพูดบ่อยหน่อย แต่คือกระเป๋าใบเดียว พร้อมอยู่จริงพี่
จริงๆนะฮะคุณใส่รองเท้าให้เรียบร้อยพาผมไปส่วนกลางหน่อยอยากเห็นแล้ว
ใช่ มา ไปดูกันดีกว่า ว่าส่วนกลางมีอะไรน่าสนใจกันบ้างฮะ
ได้เลยฮะคุณผู้ชมฮะไปกันดีกว่า
ไป
นี่คุณผู้ชมครับตอนนี้พากันมาอยู่ที่พื้นที่สีเขียวในโครงการนะฮะ
ครับ ครับผม
เป็นแบบตึกที่อยู่ในตึก
ฮะตึกที่อยู่ในตึกมันคืออะไรพี่
งงไหม
งงมันคืออะไร
นะอันนี้คือแบบจำลองพื้นที่สีเขียวนะฮะที่จำลองมาแบบสเกลคล้ายๆของจริงเลย
คือของจริงก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่แค่ใหญ่ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ถูกต้องฮะนะก็ได้
ก็
แรงบันดาลใจนะฮะมาจากเซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์กซิตี้นั่นเองนะครับผม
ไอ้ที่มันเป็นส่วนดังๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ที่แบบเป็นปอดของนิวยอร์ก
อันนี้ก็คือปอดของโครงการเหมือนกัน
เป็นปอดเป็นวิวส่วนตัวของโครงการเลย
ใช่นะฮะถ้าสังเกตนะฮะว่าเขาจะมีโครงสร้างคือเป็น อาคารแต่ละอาคารเนี่ยจะมีช่องนะเป็นช่องเอาไว้แล้วก็โอบล้อม forest habitat เอาไว้นะครับผมซึ่งตรงนี้แหละมันก็จะเหมือนเป็นวิวสวนของเราแบบส่วนตัว ข้างนอกเนี่ยจะวุ่นวายขนาดไหนก็ตามแต่ข้างในเนี่ยเงียบสงบ
เฮ้ย
ร่มรื่นร่มเย็น
ผมชอบคอนเซปต์นี้หายากเฮ้ย
ใช่ <laughs> ถูกต้อง
ใช่โอ้ยแล้วผมเดานะเนี่ยในอนาคตเนี่ยเขาจะต้องมีพวกต้นไม้นานาพันธุ์แน่ๆแบบสูงใหญ่ให้ร่มเงาโอ้ถ้าใครชอบพื้นที่สีเขียวนะ5ไร่อะพี่
ครับ
โห
ใช่พื้นที่เขียว5ไร่คุณผู้ชมฮะมันใหญ่มาก
จริงใหญ่มาก
แล้วก็มีอะไรน่าสนใจเยอะเลย
ใช่โอ้ยพวกคลับเฮาส์ส่วนกลางมีเยอะมาก40กว่าฟังก์ชันนะพี่
นะฮะ ถูกต้องครับมาเริ่มอันแรกกันเลยดีกว่าฮะ
เรามาดูกันอย่างแรกเลยเริ่มที่อะไรดีพี่ที่เป็นไฮไลท์ที่แบบ โหที่อื่นต้องไม่มีแน่ๆ
ขอใช้คำว่า หอส่องนก
<laughs> เอาไว้ส่องนกใช่ไหมดูนกดูนก
<laughs> ถูกต้อง ใช่ฮะ
เป็น bird watching tower นะครับ
ถูกต้องแล้วนะครับ
ก็คือเอาไว้ให้เรามาขึ้นไปดูนกหรือว่าอาจจะไปเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้
นะฮะ
ไปรับลมเย็นๆอะไรอย่างนี้
แล้วก็มี Greek Walk ด้วยนะเป็นทางเดินสวยๆให้เราเดินชมนกชมไม้อะไรอย่างนี้
รับลมเย็นๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็คือเนี่ย feel แบบนี้เลยนะแบบที่เรากำลังคุยกันอยู่ตรงนี้สีเขียวๆตรงนี้แล้วก็มีตึกโอบล้อมอย่างนี้เลยนะ
อ๋อ เฮ้ยในสวนจริงๆอย่างเงี้ยพี่
ในสวนจริงๆเลยนะสุดยอดมาก
ใช่ครับโอ้ยนอกจากนั้นผมได้ยินมาว่าจะมีพวก basketball court ใช่ไหมพี่
มี basketball court นะฮะมี
อ๋อ
rock and climbing
ปีนได้ด้วยใครชอบปีนป่าย
ใครชอบปีนป่ายไม่ต้องไปปีนตามอาคารนะฮะ
อันนั้นโจรพี่อันนั้นโจร
อันนั้นโจรเหรอไม่ใช่ <laughs> โอเค
ไม่ได้ไม่ได้นะ
นะก็ปีนได้นะแล้วก็มี jogging track ด้วย
สำหรับคนชอบวิ่ง
นะครับ ใช่มีพื้นที่แบบว่าปิกนิกบาร์บีคิว area อะไรอย่างนี้
ตอบโจทย์มากเพราะจริงๆในคอนโดเขาห้ามใช้ไฟนะพี่ตรงนี้เราก็มาใช้ในพื้นที่ที่โครงการเขาจัดให้
อืมถูกต้อง ก่อแบบรอบกองไฟกันเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ใหญ่ไปใหญ่ไป
อันนั้นไม่ใช่โอเค
เฉพาะแค่ปิ้งย่างให้เรากินนะกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างงี้
มันก็ได้ ถูกต้องนะฮะโอ้ยอีกเยอะเลยมี
ใช่
playground นะครับมี kids lawn ด้วยนะฮะ
สำหรับเด็กๆมี pet park ด้วยพี่
pet park ในทีเด็ดอ่ะใครอยากจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเงี้ย ที่นี่ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะ
เพราะว่าเขามีอาคารหนึ่งที่จาก6อาคารที่เป็น pet friendly ใช่ไหมพี่
ใช่ ถูกต้องแล้ว
จะมี pet park เป็นของส่วนตัวเลยให้แบบน้องสัตว์มาเดินออกกำลังกายเดินเล่นได้เหมือนกัน
ใช่ และในพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะฮะก็จะมี facility อยู่ตรงกลาง
ครับผม เป็น clubhouse ใช่ไหมพี่
เป็น clubhouse ฮะก็จะใหญ่ๆเลยนี้ก็จะเป็นแบบ free form นะฮะ
ดีไซน์แบบ free form
ถูกต้องครับ
สระว่ายน้ำก็เป็น free form pool เหมือนกัน
50 เมตร
โห มีจากุชิด้วยพี่
มีจากุชี่ด้วย
สไลเดอร์มีปะ
มีสไลเดอร์ให้เล่นเอาเนี่ยถูกต้อง
เอ้ยมีด้วยเหรอ ไอ้
สนุกสนุกกันเลยทีนี้
เฮ้ยแบบพักผ่อนท่ามกลางสายลมแบบกลางแดดแบบแล้วก็แบบเพลิดเพลินไปด้วยได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่มีฟิตเนสนะฮะแล้วก็มี
อ๋อ
Rock and Climbing แบบ indoor
ไอ้อ๋อเมื่อกี้แบบ
บางคนอาจจะ
outdoor
มี outdoor ก็มี indoor ให้ด้วย
เฮ้ย
นะฮะ
มี boxing ring ด้วยนะ
Boxing ring ก็มีใครแบบเน้นแบบสาย
โห
power เนาะ
อ๋อใช่ปุ๊บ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 เฮ้ยมี theater
Kids Theater Kids Corner มีโยคะนะฮะแล้วก็มี Laundry Game Room ก็มี
โอ้ game room เอ้ยโอ้โหเราดีอีกโอ้โหแล้วมีอันนี้เด็ด มี co-kitchen ให้แบบมาใช้ร่วมกันได้แต่ว่าที่เด็ดคือเป็นวิวสระว่ายน้ำครับ
ใช่ครับซึ่งก็บอกว่า option ต่างๆเนี่ยนะฮะเขาจะเอาไว้ตามตึกแต่ละตึก
มีเพิ่มอีกตามแต่ละตึกครับผม
นะฮะ ใช่คือตรงกลางเนี่ยว่าเยอะแล้ว
ใช่
นะฮะในอาคารตัวอาคารเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน
ใช่
นะครับอย่างตึก A นะฮะ Tower A เนี่ยเขาก็จะมีเป็นเล้าเป็น
ใช่ครับ
บอร์ดเกมแล้วก็มีอะไรนะอีกอันหนึ่ง e-sport
e-sport เฮ้ยเนี่ยเรียกได้ว่า
เนี่ยที่เด็ดมาก
ตอบโจทย์มากคืออันเนี้ยคือน่าจะเป็นที่แรกๆนะมั้งที่ผมได้ยินว่ามีแบบส่วนกลางแบบนี้นะครับแบบตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่สำหรับคนใช้ชีวิตแบบเอ้ยในกลางเมืองมากๆโอ้
อืม น่า e-sport อ่ะ ใครจะไปคิดว่ามีนะ
ใช่พี่แบบ
ถูกไหม
อันนี้แบบแปลกใหม่มากจริงๆนะ
ใช่นะฮะแล้วก็ Tower B Tower B ก็จะมี
ครับผม
napping area นะฮะแล้วก็ยังมี
ครับผม
craft area ด้วย
ใช่อ่ะแล้วก็มาที่ตึก Tower E ตึก E ต่อก็จะมี
ครับ
co-working space มี meeting room ให้เราสามารถจองห้องมาใช้ได้สำหรับประชุมอะไรอย่างนี้
อืม ครับ
แล้วก็ตึกสุดท้ายที่ตึก F นะครับก็จะเป็นแบบอันนี้เป็นตึกแบบโหใครที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์น่าจะชอบ
อืม อืมอ่ะคุณนี่คุณ influ ไหมนะคุณเป็น influ
นิดนึงนิดนึง โหชอบมากผมชอบตึกนี้มากเพราะว่าเขามีให้ทั้งแบบเป็นแฟชั่นบล็อกเกอร์ห้องสำหรับถ่ายแบบเฮ้ยคนที่ชอบแบบรีวิวเสื้อผ้ารีวิวสินค้าอะไรอย่างนี้
อ่า อืม อ่า อ่าไม่ต้องออกไปหาที่อื่นละร้านกาแฟไม่ต้องไปซื้อ
ใช่ที่นี่ ไม่ต้องพี่
เละอะไรละ
ใช่จองเราใช้ได้เลย
ตรงนี้เลยโอ้โห
แล้วยังมีสตูดิโอสำหรับ creator ก็มีให้ใช้
อ๋อสุดยอดมาก
เฮ้ยยังไม่พอยังมี library อีก เนี่ยต้องพูดจริงๆนะว่าส่วนกลางที่นี่พิเศษมากเขาให้มาเยอะให้มาครบให้มาแบบอะไรที่มันแปลกใหม่ทั้งนั้นเลย
มาอยู่ที่นี่1 ปีจะใช้ครบหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเยอะจริงๆและอีกอันหนึ่งที่หลายๆคนชอบเลย
โอ้จริง จริง ครับผม
love มากนะก็คือสัตว์เลี้ยงตัวโปรดเราสามารถเลี้ยงที่นี่ได้ด้วย
ใช่มันเป็นแบบเป็นจุดเด่นเหมือนกันนะพี่แล้วคือเขามีการจัดสรรปันส่วนให้แบบชัดเจนว่าเฉพาะตึกนี้เท่านั้นนะสำหรับใครที่แบบไม่ชอบอะไรเงี้ยก็อาจจะไปอยู่ตึกอื่นได้ไม่รบกวนกันใช่ไหมพี่
ครับ ใช่แล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับน้องหมาน้องแมวด้วยถูกไหม
ก็คือแบบบางคอนโดเขาให้อยู่ได้จริงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีพื้นที่ให้น้องมาออกกำลังกายมาเดินเล่นแบบนี้แต่ที่นี่แบบพร้อมจริงๆครับ
ถูกต้อง ที่นี่ครบหมดทุกมิตินะ
ใช่ทุกไลฟ์สไตล์เลยดีกว่า
ใช่
ทุกวัย
อย่ารอช้าฮะนอกจากความเด็ดตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรดีอะไรเด็ดอะไรโดนและก็การเดินทางยังไงด้วย
โอ้ ทำเลนี่เรื่องนี้ต้องพูดจริงๆพี่
ใช่ครับปะ
ครับไปสรุปกัน เอาล่ะพี่ไทย
ครับผม
เรามาสรุปโครงการกันดีกว่าครับ
ได้เลยครับ
ตัวโครงการ Noble Create เอกมัย-รามอินทราเนี่ยเป็นคอนโด High Rise แห่งเดียวเลยนะพี่
ครับ
บนถนนเลียบด่วนเอกมัย-รามอินทรา มีทั้งหมด 6 อาคาร 1,250 ยูนิต
เยอะมาก
ใช่แล้วก็มี 1 อาคารที่เป็น Pet Friendly ด้วย
เนาะใครชอบเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอย่างนี้นะสัตว์เลี้ยงตัวโปรด
ใช่ครับ
ที่นี่ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะฮะแล้วก็ยังมีห้องให้เลือกมากมายหลากหลาย type นะครับผมไม่ว่าจะเป็น one bedroom one bedroom plus ยาวไปจนถึง
ครับผม
combine ใหญ่มากกว้างมากตรงนี้อย่างที่เรานั่งอยู่นี่นะ
ใช่ ใช่ห้องนี้ก็เป็นห้องคอมไบ
combine ใช่เนี่ยดูโซฟาวางแบบว่าตัว
ครับ
L ได้สบายมากก็คือเลือกตามสเปคของครอบครัวเราเลยนะเราแบบจะอยู่คนเดียวอยู่เป็นคู่พ่อแม่ลูก3คนหรือว่าจะมีแบบว่าพี่ป้าน้าอาหรือว่า
นะ ครับผม ใช่
คุณย่าคุณยายดูเลี้ยงหลานอะไรนี้ก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าห้องเขาก็มีห้องที่ใหญ่สุดก็กว้างมาก
ใช่ ใช่ครับ พอห้องคอมไบเนี่ยก็คือมีพื้นที่ให้ใช้เยอะขึ้น
ใช่
ให้ปรับเปลี่ยนใช้สอยได้เยอะขึ้นนั่นเอง
ใช่แล้วครับ
ซึ่งตัว Noble Create เนี่ยเขา create ทั้งดีไซน์แล้วก็สไตล์มาแล้ว ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกอะไรที่มันเหมาะกับเราแค่นั้นเอง
ใช่ครับผมนะฮะแล้วก็รวมถึงโอ้โหต้องบอกว่าพื้นที่ส่วนกลาง
โอ้
ทีเด็ดมาก
ใช่ครับตัวพื้นที่สีเขียวที่นี่เนี่ยมีขนาดกว่า5ไร่พี่
แล้วก็อยู่ตรงกลางนะฮะ
ใช่ครับผม
อาคารก็จะล้อมรอบก็คือเราก็จะมีวิวที่แบบว่าเป็นวิวของเราเอง
ใช่
พื้นที่สีเขียวของเราส่วนตัวเลยล่ะ
ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็มีกว่า40รายการเลยพี่เหมือนที่เราแบบโม้ไปเมื่อกี้
ครับผม โอ้บอกเลยว่าเยอะมากคุณผู้ชมนะคือคุณจะเป็นคนแบบไหนประเภทไหนชอบใช้ชีวิตยังไงนะฮะที่นี่ตอบโจทย์หมดทุกไลฟ์สไตล์อย่างแน่นอนอีกสิ่งนึงที่สำคัญก็คือทำเลตรงนี้เนี่ยเดินทางยังไงได้บ้างนะฮะแล้วก็รอบๆบริเวณรอบๆเนี่ยมีอะไรน่าสนใจสิ่งอำนวยความสะดวกสถานที่ท่องเที่ยวอะไรน่าสนใจบ้าง
ใช่ครับ อ๋อ ใช่ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราพาไปดูกันณบัดนาวเลยไหม
ไปเลยไหมพี่
โอเคลุย
ไป
คุณผู้ชมครับ Noble Create เอกมัย-รามอินทราเนี่ยต้องบอกว่าตั้งอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพมากเลยนะฮะเพราะว่าอยู่ตรงเลียบทางด่วนด้วยนะฮะแล้วก็เนี่ยเดินออกมานะเลี้ยวขวาไปนิดเดียวเจอแล้วนะฮะคริสตัลพาร์ค
ครับผม ใช่ครับ เดินไปได้เลยพี่
เดินไปได้เลย
ใช่ครับ
นะใกล้มาก
ใช่แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยตรงทำเลตรงนี้ก็จะมี รถไฟฟ้าสายสีเทาสถานีโยธินพัฒนาวิ่งผ่านอีกด้วย
ครับ
ซึ่งนอกจากมันจะเพิ่มความสะดวกสบายแล้วเนี่ยมันยังเพิ่มมูลค่าแล้วก็ศักยภาพของทำเลตรงนี้ด้วยพี่
โอ้นะใครที่แบบว่าอยากจะซื้อเก็งกำไรก็เหมาะมากเลยตรงนี้
ใช่ครับจริงๆคือตรงนี้มันเป็น prime area ของพื้นที่ตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่พอเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้มันครบองค์ประกอบมากขึ้น เพราะว่ามันมีทั้ง community mall มีทั้งพวกห้างสรรพสินค้า พวกแหล่งอำนวยความสะดวก แล้วก็โรงเรียนนานาชาติก็มีอีก
ใช่
คือมันก็เลยกลายเป็นครบทุกอย่าง high-end ก็สามารถใช้ชีวิตตรงนี้ได้ทุกอย่างเลย
ใช่แล้วต้องบอกว่าจากคริสตัลพาร์คเนี่ยเลยไปนิดเดียวเจอแล้ว Central Eastville ฮะ
ใช่ครับ
ใครที่แบบว่ามีน้องหมาน้องแมวเนี่ยจะพาไปเล่นตรงนู้นก็ได้เพราะว่าที่นู้นศูนย์การค้าตรงนั้นนะรองรับด้วย
ใช่ครับผม
นะแล้วก็โอ้มีเยอะแยะเลย Chic Republic
ใช่
มี CGC
โอ้จริงใช่เต็มไปหมดเลยครับผม
โอ้แล้วก็ยังมีแบบตลาดนัดกลางคืนด้วยนะตลาดนัดเลียบด่วนตลาดนัดหัวมุมโอ้โหสุดยอดมาก
ใช่ครับแล้วการเดินทางของที่นี่เนี่ยโอ้โหก็เรียกว่าสะดวกมากพี่
โอ้ยง่ายนิดเดียวเข้าเมืองเนี่ยง่ายนิดเดียวใช้เส้นเลียบด่วนรามอินทราเนี่ยยาวไปจนถึงทองหล่อ
โอ้ ผมคิดว่าน่าจะสัก10 นาทีได้ไหม
10 นาทีได้ประมาณนี้10 นาทีแล้วก็ไปลาดพร้าวก็ได้ เกษตรนวมินทร์ก็ได้
สุขุมวิทก็ได้
โอ้เนี่ยเข้าสุขุมวิท
ใช่
พระรามเก้า
จริง
ได้หมดเลย
เกษตรนวมินทร์มีอะไรอีกอ้าว
โอ้เยอะเยอะเยอะ
โอ้เยอะมากพี่
เพราะว่าพอไปถึงตรงจุดนั้นแล้วมันก็แยกไปได้อีกหลายทางเลย
อ๋อใช่โอ้ยลาดพร้าวก็ได้ผมเพิ่ง
ลาดพร้าวได้ถูกต้องถูกต้องนะฮะถ้าใครสนใจยังไงดี
โอ้ยเนี่ยจริงๆตัวโครงการนี้เนี่ยเขามีตัวโปรโมชั่นมากมายเลยคือเริ่มต้นที่ตัว Noble Create เอกมัย-รามอินทราเนี่ยเขาจะเริ่มต้นที่ 2.09 ล้านบาทพี่
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็มีโอ้ ของแถมเต็มเลย
ใช่ใครที่สนใจเนี่ยเราจะทิ้งตัวลิงก์ลงทะเบียนไว้ให้ด้านล่างเนาะ
กดลิงก์เลยนะ
ใช่
แล้วก็เข้าไปดูโครงการก่อนได้เลย
ใช่ครับ
นะฮะต้องบอกว่าน่าสนใจมาก
ๆก็ยังไงก็เดี๋ยววันนี้พวกเราสองคนก็คงจะประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละอยากให้มาสัมผัสเอง
ใช่
นะครับผมนะฮะแล้วก็ครั้งต่อไปนะฮะรีวิวลองอยู่เราจะไปที่ไหนไปคอนโด หรือว่าจะไปบ้านอะไรนะฮะ
ใช่ครับผม
ติดตามให้ดีรับรองว่ามีความพิเศษอย่างนี้มาให้ชมกันแน่นอน
แน่นอนครับผม
ครับ
ยังไงวันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ